ผมก็เลยว่า โอ้ แต่ก่อนนะผมก็อยู่บอกว่า ผมเป็นคนสุรินทร์นะว่าอย่างนี้ แต่ว่าถ้าจะให้ผมกลับมา ผมก็ไปมามันก็ยากอีกเหมือนเดิม
หมดแล้ว พี่ไม่แคล้วต้องลำเค็ญ
ใจฉันนั้นมีแต่เธอ และมีแต่เธอเสมอมา แค่เธอนั้นเพียงจะได้ยินเพลงนี้ เธอคงจะรู้ถึงความหมายที่ฉันมี ด้วยความคิดถึงจึงมาบรรเลงบทเพลงนี้
คนคอยสุดใจหอย กับรอย
เฮ้ย ทำไมกลิ่นมันแปลกๆ
เออ
เทศกาลยกสูงกระเช้าแบรนด์ชิ้นที่สอง
มันจะเป็นไรมัน
ผ้าห่มและผ้า
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ยืนขึ้น ยืนขึ้น
เออ
ขึ้น ขึ้น ตื่นเต้น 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 เฮ้ย ลืม หยุดก่อน ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อม
อะไร
ลืมตัวหมุนลืมตัวฉลาก
การ เสี่ยงทาย ใครจะโชคดีได้ ของรางวัลแต่ไม่มี รางวัลที่หนึ่งแค่นั้นแหละ ว่ายังหาไม่เจอ ว่ายังไงพนักงานเข้าประจำที่ <laughs> พนักงานเข้าประจำที่แต่ก่อนที่จะ มีกิจกรรม
เขาให้พูดก่อนแป๊บนึงลูกหลาน
เดี๋ยวให้ย่าพูดให้ย่าพูดก่อน
ก็ขอสวัสดี ทุกๆคนนะคะ ทั้งลูกทั้งหลานทั้งคุณยายเยือนคุณยายรวน นะคะ แล้วก็ลูกหลานทุกๆคนเลย วันนี้เราได้รวมตัวกันอย่างเต็มที่ในครอบครัวเราแล้วก็มีลูกหลาน มาจาก กระสังก็มาเนาะ มาจากแคทไลท์ก็มา แคทกระบงก็มา แคทจื้นก็มา มาทั้งหมดเลย <laughs> แคทเกิดแคทเกิดก็มานะคะ ก็ขอให้ มีความสุขในวันนี้จะสิ้นปี 2563 แล้ว อีก 3 ชั่วโมงกว่าๆก็จะเข้าเป็น 2564 ขอให้ ทุกคน ประสบความสำเร็จในชีวิตการงานปีหน้าขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ ดังสมหวังทุกสิ่งทุกประการ ทั้งยายทั้งตาทุกๆคนที่อยู่ณตรงนี้ นักเรียนเด็กๆเล็กๆก็ขอให้เป็นคนที่น่ารัก ขยันไปโรงเรียน ไม่ดื้อไม่โซนนะครับ และทุกคนที่ทำงานทำการราชการก็ขอให้เจริญก้าวหน้าไป
โอเคได้แค่นั้น
โอเคเต้นแค่นั้นแหละ เอาประกาศดีๆ
ได้หมายเลข
หมายเลข
13ของพี่โป้ในมือของใคร13เป็นของใคร
13ของ พี่อาชิ
13ของพี่อาชีพี่ชีเชิญดนตรีมาระหว่างรอพี่ชี